สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป EP ที่ 21 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายเติมไปสุ่มแชทโลกปักธงจีบสาวนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดสายเติมตึงๆเลยนะครับผมก็ไปปักธงจีบสาวกันเนาะไม่รู้ว่า EP นี้นะครับจะเจอสาวรูปแบบไหนนะครับผมไม่รู้ว่าจะโดนด่าหรือว่าจะเจอสาวน่ารักเนาะก็ลุ้นให้เจอสาวน่ารักน่ารักละกันนะครับทุกคนและก็สำหรับ EP นี้ก็ยังใช้ชื่อสีแหบแสบจังอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะตอนนี้นะครับผมก็แบบว่า ได้รหัสคืนมาแล้วนะครับทุกคนและก็นะครับตอนนี้ก็อยู่แรงแดงเนาะแต้มก็ 3,300 นะครับและก็สำหรับ EP นี้ก็แต่งตัวตามนี้นะครับทุกคนเป็นหมวก F ครับและก็หน้ากากไฟ และก็จะเป็นนี่นะครับผมเสื้อกระต่ายลวงตาและก็จะเป็นกางเกงเรดไลท์และก็จะเป็นรองเท้าคาร์บอนสปีดนั่นเองนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับวันนี้ท่าทางที่พี่ท็อปจะเอาไปจีบสาวก็จะมีตามนี้เนาะท่าให้หัวใจครับผมนี่ขาดไม่ได้เลย และก็ท่าปักธงอือหือท่าปักใจนะครับ และก็นี่ท่า skin ปืนต่างๆลูกซองเวล8และก็ MP40 และก็ M4A1 ครับ และก็นี่ทอมสัน และก็ครับผม AN94 และก็ปิดท้ายนะครับด้วย XM8 นะครับทุกคนโอเคทุกคนนะครับและก็สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยละกันเนาะตอนนี้ก็ได้รหัสคืนมาแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่โดนผู้สาวแฮ็กไปนะครับก็ไปตามดูกันได้เนาะว่าพี่ท็อปทำยังไงถึงได้รหัสคืนมานะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปจีบสาวกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปจีบสาวกัน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในแชทโลกกันแล้วนะครับมาเจอสาวอะไรเนี่ยกางเกงกล้วยเหรอเฮ้ยไม่ใช่ดิกระโปรงกล้วยนะครับผมอยู่แรงแดง2ดาวซะด้วยนะครับตึงกว่าพี่ท็อปอีกเปิดไมค์คุยเลยแล้วกันนะครับจัดไป ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับเอ้ยพี่สาวคนไหนครับเนี่ย
มาบุญครับ
อุ้ยเฮ้ยเปล่าโทษทีพอดีแบบว่าไมค์ผมไม่กระพริบไงเฮ้ยชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อเล่น
ชื่อเราเหรอเราชื่อดีม
ใช่ครับใช่ครับ อะไรนะครับ
ชื่อดีมค่ะดีม
อุ้ยชื่อดีมโอ้ยเฮ้ยอันนี้ผมชื่อ ชื่อท็อปแล้วกันชื่อท็อปแล้วกัน
เอ้ยชื่อน่ารักจัง
อะไรนะครับ
ชื่อน่ารักจังเลย
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ชื่อจริงๆหรือเปล่า
ชื่อจริงชื่อจริงผมชื่อท็อปจริงๆใช่ใช่ใช่
อ๋อ เฮ้ยเสียงก็น่ารัก
อะไรนะครับ
เสียงก็น่ารัก
อุ้ยเฮ้ยอันนี้จริงปะเนี่ยพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
เฮ้ยใช่เปล่าอันนี้พี่ดีมนี่ในตี้นี่แบบมีใครเป็นแฟนพี่บ้างปะครับเนี่ย
ไม่มีค่ะสุ่มแชทโลกเอา
ใช่เหรอ อะไรนะครับพูดว่าอะไรนะ
สุ่มแชทโลก
อ๋ออ๋ออันนี้คือเข้ามาจากแชทโลกเหรอ
ใช่
อ๋อเฮ้ยแต่ว่าเนี่ย ดีมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
22กับ23ค่ะ
เอ้ยใช่เหรออุ๊ยเอ้ยเรา23อ่ะ เรียกแบบเอ้ยไม่ใช่เธอเรียกเราเบฟก็ได้นะเรียกเราแบบเบฟก็ได้นะ
วิ วิ เรียกได้เหรอ
เรียกได้ครับเรียกได้เรียกได้เราแบบ แบบทั่วเอ้ยไม่ใช่ทั่วถึงดิเราก็ใจถึงอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมใช้คำว่าทั่วถึงอ่ะ
ใจถึงครับใจถึงครับเมื่อกี้พูดผิดพูดผิด
เฮ้ย
เฮ้ยพูดผิดพูดผิดใช่
จริงเหรอแฟนนายจะไม่ว่าเราเหรอ
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีเห็นแฟนผมในตีนี้ปะล่ะ
เฮ้ย ไม่มีแต่ผู้ชาย
เออ ใช่เห็นไหมผมก็ไม่มีไงเออเฟี้ยวปะล่ะ
เออ
เฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อนแบบ ดีมชอบคนแบบไหนครับเนี่ย
ชอบคนน่ารักครับชอบคนขี้เล่น
คนแบบ เฮ้ยคนแบบเราหรือเปล่า
เฮ้ยได้เหรอ
อุ้ยได้อยู่แล้วครับ เฮ้ยของจริงไงของจริงอยู่แล้วเนี่ยระดับนี้บอกเลยโอ้โหแบบไม่ได้แบบมาสุ่มแชทโลกเล่นๆนะครับเนี่ย
เฮ้ย
ใช
เนื้อคู่เหร่อ
อุ้ยหนักกว่านั้นอีกครับหนักกว่าเนื้อคู่อีก เนื้องอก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 
นายคือใครอ่ะ เนื้องอก
ใช่ใช่
ทำไมต้องเป็นเนื้องอกด้วยเป็นเนื้อคู่ก็พอแล้ว
เอา เนื้องอกมันจะได้อยู่กับเราตลอดไปไงตัดไปมันก็ฟื้นใหม่ขึ้นมาไงเธอ
เนื้องอกมันต้องตัดทิ้งไง
ตัดทิ้งไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ไงเธอเข้าใจปะ
อ่า
ใช่มันก็เลยแบบเอออยู่นานกว่าเนื้อคู่ไงเออเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า เฮ้ยดีมดีมดีมเดี๋ยวเราแบบว่าเราแบบ
ได้ค่ะเบฟ ค่ะ
เราแบบเอ้ยเดี๋ยวนะเธอเรียกเราว่าเบฟเหรอเมื่อกี้อะ
ก็จะบอกให้เราเรียกว่าเบฟอ่ะ
หุยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ย เฮ้อว้าวุ่นเลยทีเนี้ยโอ้โหไอเราก็เท่ซะด้วยไงประเด็นน่ะ
เอ้ย
แหมเจออย่างนี้ไปก็ว้าวุ่นเลยดิ
นี
แหม่
มาวุ่นเลย
เฮ้ย เฮ้ยดีมดีมเดี๋ยวแบบดีมแบบเล่นถึงหนึ่งกับ กับน้องเบฟได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
เอ้ยไอ้โอ้โหเล่นได้ใช่ไหมเอ้ย
มีอะไรแลกเปลี่ยนไหมอ่ะ
เอ้ยเอาอย่างนี้เปล่าถ้าสมมติว่าผมแพ้ถ้าแบบถ้าผมแพ้เดี๋ยวผมให้ไอจีแต่ถ้าแบบดีมแพ้ผมดีมต้องให้ไอจีผมได้เปล่า
ได้ได้ดี
เอ้ยจัดไปครับผมแหมของจริงไง ของจริงอยู่แล้วระดับเนี้ย
เล่นเลยเปล่า
อะไรนะครับ
เล่นเลยเปล่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอปิดไมค์แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้ครับ มาทุกคนเราปักธงใส่สาวเลยแล้วกันนะครับมาเจอสาวโคตรน่ารักเลยอ่ะน้องดีมอู้หูยแหมนี่มันสเต็กผมเลยนะครับทุกคนมาทุกคนปักธงเลยแล้วกันนะครับผมมาครับ1 2 3
It's a day of the day when I'm rolling down my block, got an infrared beam on the
อือหือเอาเรื่องจัด อุ้ยดีมครับดีมครับ
โอ้ยเว็บก็ตึงเกิน
ใช่ตึงๆแบบนี้แบบพอจะแบบเป็นหวานใจดีมได้หรือเปล่า
เป็นได้
อุ้ย
เราแพ้ละ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เอาเลยเปล่าไอจีอะเราแพ้ละ
อะไรนะ
เอาไอจีเลยไหมเราแพ้แล้วนะ
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles>
โอ้โหไวเกินอ่ะ
โอ้เว็บก็ตึงเกิน
โอ้ยอันนี้มันเตือนแบบตึงมาแต่เกิดอยู่แล้วครับแบบตึงมาตั้งแต่แบบยังไม่เข้าไปในท้องแม่เลยอ่ะ
โห
ใช่ก็เลยแบบเกิดมาไงทุกวันเนี้ยเกิดมาแบบน่ารักให้โลกใบนี้แบบชื่นชมไงเข้าใจปะ
อืมสดใสแบบนี้ตลอดไปนะ
ใช่ อุ๊ยโอ้โหพูดอย่างนี้แบบโอ้โหตายแล้วชีวิตโอ้โหว้าวุ่นเลยโดนคำพูดนี้เข้าไป
<chuckles>
เออโดนแบบนี้เข้าไปก็ว้าวุ่นเลยนะครับเนี่ยตอนเนี้ย แล้วแบบ ดีมแบบ ไม่มีแฟนจริงใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวแบบได้จีมาแม่งเข้าไปเจอนี่ไฮไลท์เนี่ยโอ้โห จุ๊บแบบ
ไม่มีไม่มีจริง
กอดอยู่กับผัวนี่ผมแบบบล็อกเลยนะ
ๆไม่มีค่ะคนคุยก็ไม่มีผัวก็ไม่มีแฟนก็ไม่มี
แน่ใจ จริงปะเนี่ย
จริง
อุ้ยเลิศเลยแบบจะได้แบบไม่ต้องแบบแข่งกับใครไงขอแข่งกับตัวเองก็พอ
เออ ไม่ต้องแข่งหรอกเราให้นายที่หนึ่ง
อุ้ยโอ้โห number one เลยอุ้ยแล้วที่สองที่สามอีกอะตายแล้ว
ไม่มี
พูดอย่างนี้
ที่หนึ่งคือที่เดียวคือคนเดียว
อ๋อแบบนึกว่าแบบมันจะมีแบบที่สองที่สามแบบเขาเรียกว่าตามท้ายมาไงไอเราก็ตกใจว้าวุ่นเลยตกใจเลยอะ ไอเราก็เท่ด้วยไงเออแบบไอเราก็เท่ด้วยไงตอนเนี้ยแบบเราก็แบบเออหล่อเราก็น่ารักด้วยไงเข้าใจปะ
ไม่มีค่ะ เออ เออ
เนี่ยเรา
เฮ้ย
ทำเธอว้าวุ่นเลยปะเนี่ย
ว้าวุ่นดี
อุ้ยนั่นไงเหมือนชื่อเลยเนี่ย ว้าวุ่นเลยแหมยิ้มแป้นเลยดิยิ้มแป้นเลยดิ
เออ ยิ้มจริงก็ได้ยินเสียงเธอแล้วก็เขินแล้ว
แหม ป๊าดดีโตตายแล้วตายแล้วเอ้ยเรา add เพื่อนเธอก่อนได้ปะเนี่ย
ได้ค่ะได้
และไอ้สองคนนี้นี่มันมากันทำอะไรเนี่ยมันไม่พูดกับเราเลยอ่ะ
<chuckles> ไม่รู้เราไปเล่นกับเขามาเกมหนึ่งแล้วเขาก็เลยยืนรอหรือเปล่า
เอ้าเหรอจริงปะเนี่ย
ใช่
ตายแล้วแพ้แล้วพวกเองสองคนเนี่ยแพ้ข้าคนเดียวแล้วไอ้รู้ป่ะว้าวุ่นเนี่ย แหมว้าวุ่นเลยนะพวกเองเนี่ยเจอข้าไปคนเดียวเนี่ย
<chuckles>
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยดีมเดี๋ยวแบบเอา
เขาว้าวุ่นแต่เราหวั่นไหวนะ
อุ้ยตายแล้วโอ้โห เนี่ยได้คอนเทนต์เลยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวเราแบบว่าเราไป1-1กันเลยไหมอ่ะ เราอยากได้จีแล้วเอออยากได้จีแล้วอ่ะ
ได้ ได้
เอ้ยได้ครับผมงั้นเดี๋ยวไปรอหน้าล็อบบี้โอเคป่ะเดี๋ยวสร้างให้เดี๋ยวสร้างให้
โอเคค่ะ
โอเคครับผมเจอกันครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไป1-1กับสาวดีกว่านะครับผมโอ้โหเสียงโคตรน่ารักเลยอ่ะพูดจริงว่าเสียงแม่งน่ารักชิบหายเลยอ่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับสาวเลยละกันนะครับผม Let's go ครับทุกคน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ซื้อปืนก่อนละกันนะครับจัดไป แล้วก็ลูกซองนะครับแล้วก็หมวก2แล้วก็กอ4นะครับแล้วก็เห็ด3 2อัน แล้วก็ไอวอลครับผมไปครับทุกคน ไปเซิร์งสาวดีกว่านะครับผม เดี๋ยวยิงให้ยับเลย ชอบแกล้งสาวนะครับอุ๊ยไม่โดนว่ะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อยู่ไหนอุ้ยเขาเล่น1-1ไม่เป็นแน่เลยอะ พัญญาเหรออุ้ยพัญญาผมแกล้งเขาดีปะเนี่ย <laughs> อุ้ยเขามีการวางไอวอลดักหน้าผมด้วย หัวโยกครับ นี่ให้หัวใจด้วยให้หัวใจนี่ มันต้องอย่างนี้เว้ย แหม 1-1กับสาวทั้งที ไปต่อครับทุกคนไปต่อครับ เฮ้ยเขาน่ารักนะเขาไม่ด่าผมด้วยเว้ย เฮ้ยถือว่าดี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 ไม่โดนสาวด่าเนี่ย ถือว่าธรรมชาตินะครับทุกคนนี่แหละธรรมชาติแบบว่า ให้อภัยนะครับธรรมชาติไม่ลงโทษนะ แหมปกติกูเจอแต่สาวด่า โอ้โหแล้วคือแบบผมเนี่ยประเด็นก็คือแบบ ซื้อรหัสตัวเองอะทุกคนเข้าใจไหมอุ้ยเขายิงผมระยะไกลว่ะ หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วนะที่พี่ท็อปนะครับไปตามคนที่แฮ็กรหัสเนาะตอนนี้ก็ได้รหัสคืนมาแล้วนะครับ ไหนอะอยู่ไหนจ๊ะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยโดนตัว ไหนครับ เขาไม่ค่อยยิงผมเลยอ่ะ เขาเล่นไม่เป็นอ่ะดูดิเขาหาตัวผมไม่เจออ่ะ อุ้ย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  อุ้ย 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 ยิงไม่โดนเลยอ่ะ หัวโยกครับ ผมยิงสาวไม่โดนนะทุกคนนี่เราปักธงหนึ่งทีเฟี้ยวๆเลย ไปทุกคน ไปกันต่อนะครับ เฮ้ยผมลนนะเนี่ยเจอสาวน่ารักทีไรกูลนทุกทีเลย น้องๆสังเกตจากเมาส์พี่ท็อปได้นะหน้าจอสั่นเลยอะลนอะ ลนนะเจอสาวน่ารักแล้วคือแบบเสียงเขาน่ารักมากเลยนะ เสียงน่ารักจริงนะทุกคน ชอบชอบชอบนะครับถือว่าเด็ดดวงสวงฤทัยนะครับผม ไปทุกคน let's go ครับ โผล่มาครับโผล่มาครับ เม็ดเดียวได้ไหม อุ้ยเม็ดเดียวไม่ได้ อุ้ย ไหนอะ เอ้าเฮ้ยเขาปัญญาโทษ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 ถ้าเมื่อกี้โดนเนี่ยผมรู้สึกผิดเลยนะเนี่ย หัวโยกครับ <laughs> อย่างชอบเลย นี่ให้หัวใจให้หัวใจนี่ โอ้โหเสร็จผมแน่นอน ถ้าสาวน่ารักนี่ผมไม่แจก IG นะจะบอกให้ ผมต้องเช็คก่อน ว่าน่ารักหรือเปล่า ผมต้องเช็ค IG น้องเขาก่อน แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้าสมมติว่า น้องเขาเด็ดน้องเขาดวงจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมก็เซ็นเซอร์ IG เองแหละแต่ถ้าสมมติว่า เฮ้ยไม่เซ็นเซอร์ดีกว่า EP นี้ถือว่าพี่ท็อปทำเพื่อคนดูด้วยแล้วกัน เดี๋ยวแจก IG ด้วยเดี๋ยวแจก IG ด้วย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไหน น้องดีมอยู่ไหนครับ ถ้าผมโดนสาวยิงนี่ฮามากเลยนะ อยู่ไหนครับ ยิงไม่โดนอ่ะ อุ้ย ผมยิงไม่โดนเลยอ่ะผมล้นอ่ะ อุ้ยเขาพันยา เนี่ยเราปักธงแอคกันหนึ่งที อุ้ยโอ้โหเขาให้หัวใจผมทุกคนผมไปยิงเขาเลยเฮ้ยผมให้หัวใจหนึ่งทีนี่ให้หัวใจหนึ่งที นี่
Wow.
อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะ หัวโยกครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จบเกมแล้วเหรอ เศร้าว่ะ ผมสร้างผิดครับทุกคน เศร้าเลย เฮ้อท้อว่ะ ผมสร้างผิดครับผม ขอโทษนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะ4เกมก็น่าจะโอเคอยู่นะครับทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเรานะครับไป เอา IG สาวหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับผม ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับชวนสาวมาก่อนละกันนะครับทุกคนเอา IG ก่อนเนาะจัดไปเฟี้ยวๆมาไหม มาไหม เฮ้ยทุกคนเขาไม่มาหรอเฮ้ยมาแล้วนี่หว่าเปิดไมค์ดีกว่านะครับ
Wow.
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยทำไมตึงจัง
เฮ้ยเธอเราขอโทษเมื่อกี้เราสร้างไปแค่4เกมเองอะสร้างผิดอะ
เออไม่เป็นไรเราแพ้แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าแบบนี้เรายังได้ IG อยู่ปะเนี่ย
ได้ดี
ใช่เปล่าแน่ใจ
ต่อให้เราชนะเราก็ให้
เอ้ยน่าสนใจไว้เฮ้ยงั้นเธอพิมพ์ส่งมาในแชททีมเลยก็ได้เดี๋ยวเราแบบค่อยไปแบบไปกดฟอร์เอาโอเคเปล่า
ได้ดี
ได้ส่งมาเลยพิมพ์ส่งมาเลยเดี๋ยวรอได้บอกเลยทั้งวันยังไหวครับเนี่ยจังหวะเนี้ยว้าวุ่นอยู่ตอนนี้ว้าวุ่นอยู่ อุ๊ยโอ้โหเลิศครับเลิศครับเฮ้ยเดี๋ยวผมค่อยไปฟอร์นะโอเคเปล่า
ค่ะ ได้เลย
เฮ้ยเลิศเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ผมตึงไหมผมตึงไหม
ตึงเกิน
ใช่เปล่า ตึงแค่ไหน
ทำไมยิงหัวเก่งจังอ่ะ
เฮ้ยฟุกครับฟุกครับ
โห
เฮ้ยฟุกจริงเฮ้ยถ้าเมื่อกี้เราแบบเราสร้าง7เกมเราแพ้เธอนะเนี่ย
ไม่จริงหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้แบบเรา
เรายิงไม่ได้เลย
เฮ้ยเรารู้ว่าเธอแค่แบบว่ากะว่าให้เราแบบนำไปก่อน 4-0 ไงแล้วค่อยเอาจริงเรารู้
ไม่เธอเก่งจริง
เฮ้ยไม่เราเก่งตอแหลครับเชื่อดิเราเก่งตอแหล
เรายิงเธอไม่ได้เลย เรายิงโดนแต่ตัวเธอนะเราไม่ได้ยิงหัวเลย
เฮ้ย โดนหัวไปตั้งหลายรอบอ่ะแต่ว่าผมไม่ตายไงเลือดผม400อ่ะ
เฮ้ยยอดมนุษย์ <chuckles>
ใช่ไม่คือผมแบบสร้างห้องได้ไงแบบปรับให้เลือดตัวเอง400อะไรเงี้ยเราอยากชนะเธอใจจะขาดเลยไงเธอรู้ป่ะ
เออ
แบบอยากได้ IG เงี้ยเออแบบอยากได้
เฮ้ย
IG อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรเธอชนะใจเราแล้ว
อุ้ยธรรมดาครับผมแหมระดับนี้แบบโอ้โห ว้าวุ่นไงตอนนี้แบบช่วงนี้แบบกำลังว้าวุ่นใหญ่เลย ช่วงนี้แบบกำลังตึงด้วยเอ้ยช่วงนี้แบบตึงๆอยู่แบบ
มาวุ่นไป เอ้ย
ว้าวุ่นว้าวุ่นแบบกำลังติดว้าวุ่นไงเอ้ยมาเจอเธอนี่ว้าวุ่นจริงนะเนี่ย
ก็เธอว่าวุ่นเราหวั่นไหวไง
เอ้ยเราแลกชื่อกันไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเองเป็นว้าวุ่นเนี่ยเธอแบบเปลี่ยนเป็นเลยหวั่นไหวเลยอะไรอย่างงี้เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวส่งบัตรให้เดี๋ยวส่งบัตรให้เอาเปล่า
เฮ้ย จริงเหรอ <chuckles>
คือแบบเพชรเราเหลือ300อ่ะเราส่งบัตรให้ไม่ได้อ่ะตอนเนี้ยโทษได้ไหมอ่ะ
งั้นเราเติมให้เธอได้ปะล่ะ
อุ้ย โอ้ยตายแล้วนี่ก็สายเปย์เกิน
<chuckles>
โอ้ยรวยเกินโอเคเธองั้นเดี๋ยวเราไปก่อนโอเคไหมเดี๋ยวเรา for G ไป
โอเค ได้ได้
โอเคเปล่า
ได้ครับ
โอเคครับงั้นไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
ครับไปเล่นด้วยกันครับ
ครับผม โอ้โหทุกคน EP นี้นะครับพี่ท็อปว้าวุ่นเลยนะครับผมเจอสาวน่ารักโอ้โหแถมได้ IG มาซะด้วยก็ไม่เซ็นเซอร์นะก็ไปสามารถค้นหาแล้วก็ไปฟอลน้องดีมกันได้นะครับผมโอเคทุกคนแล้วก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะและก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว